นี่ทานเยอะ
เอาไว้
วันนี้ทานเยอะมากค่ะ นี่หมูกระทะก็อยู่ข้างหน้าค่ะปลาหมึกเอย
หมูกระทะ โปรตีนอีกถ่ายรูปโอ้ยเราสารพัดสิ่ง
โอ้ย ทุกอย่างเต็มไปหมดเลยนี่ค่ะขอ
เราต้องกำจัดมัน
ต้องทานเลยค่ะ
อ่า
ต้องทานเลย
อ่า
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
ตายแล้ว
ไป ไป
อืมนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะน่าทานมากเลยวันก่อนแองจี้กินไปแล้วเป็นยังไงนะเล่าให้ฟังที่แองจี้กินไปแล้วเป็นยังไง
เลิศไหมแองจี้
แองจี้เล่าให้ฟังที่เป็นยังไงนะกินไปแล้วเป็นยังไงนะ
ก็ก็ดูสิยกมือไหว้เลยอะค่ะ
ขอชีวิตเหรอเข้าห้องน้ำแบบขอชีวิต
ขอชีวิตร้องขอชีวิตเอาจริง
ธาตุหนักๆทานได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ถ้าธาตุหนักมากๆ
ฉันทานหนัก ฉันทานได้ ตอนแรกฉันก็สามชั่วโมงฉันก็พุ่งตอนหลังฉันก็เหมือนปกติแปดชั่วโมงดีขึ้น
ฉันธาตุหนักมาก
เอาลองก่อนไหมล่ะ
เอาให้พี่อ้ำก่อนเลยค่ะเดี๋ยวเอาให้ทาน
หอมจริง ๆ เลยนะจ๊ะ
หอมมาก ทานแล้วปากหอม
โอ้โห แต่ก่อนแข่งอยู่ตอนนี้แข่งอะไรกินกินไฟเบอร์
อร่อยอ่ะ
ลูกค้าจะไม่รักเราก็เป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะเราทานตลอดเลยเนี่ยงงมาก
ใช่